เมียวเมียวเมียวไปนี่มาลูกเมียวเมียว เมียวมามาลูกโอ้ยหนูซื้อของคำขาค่ะ ซื้อของออกมาหาไม่รู้ ว่าไงลูกน่ารักจังเลยว่ะ ว่าไงครับ ว่าไงครับ หนูไม่กลัวนะครับพี่ลูชีเขาไม่ทำอะไรหนู ตอนพี่ลูชีเขาเดินมาเที่ยวเขาไม่ทำอะไรหนูหนูน่ารัก หนูน่ารักนะครับ น่ารักนะครับ มาไหมอึ๊บ ไงครับ น่ารักจังเลยลูก เอาของคำขาว
เนี่ย
เขาเรียกอะไร เอาขนมมาให้อ๋อหาป้า
อาหารเขา
กินแล้วกิน นี่พี่ลูชิ้นเขาไม่ทำอะไรนะครับหนูกินข้าวนะกิน ลูชิ้นอย่าทำอะไรน้องนะ ไป หมดแล้วลูกหมดแล้วไม่เอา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 ไม่ทิ้งอย่าทิ้งทิ้งอย่านะทิ้ง ทิ้งไปหนู ทิ้งอย่าทำน้อง ทิ้งอย่าทำน้องลูกน้องเขาตัวเนี้ยไปไป อย่าทำน้อง อย่าทำน้องลูกอย่าทำน้องลูกอย่าทำน้องนะ ทิ้ง ทิ้งเชื่อฟังแม่หน่อย อย่าทำน้องอย่ามองน้องทิ้งไม่เอาไม่เอา ลูกหนูอย่าทำแบบนี้นะ น้องเขาตัวแล้วนะ ทิ้ง ทิ้งอย่าหาไปมองน้องให้น้องกินกินอาหารเดี๋ยว ทิ้ง โอ้ยอย่าทำน้องนะครับ อย่าทำน้องนะเป็นเด็กดีนะลูก กลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วสุดหล่อเร็ว กลับบ้านไปเร็ว อ้วน อ้วนกลับไม่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่านะอย่านะ